ส่วนโกนธัญญพรามได้ทราบข่าวพระมหาบุรุษออกบวชแล้วก็ดีใจรีบไปหาและชักชวนบุตรของเพื่อนพรามทั้งเจ็ดที่เคยร่วมทำนายพระลักษณะด้วยกันแต่มีเพียงสี่คนเท่านั้นที่พร้อมใจกันออกบวชจากนั้นจึงชวนกันออกสืบสอกตามพระมหาบุรุษพรามทั้งห้าที่ออกบวชนี้ คือโกนธัญญะวัปปะภัทยะมหานามะและอสชิได้รับขนานนามว่าปัญจวัคคีต่อมาปัญจวัคคีทั้งห้าได้ติดตามพระมหาบุรุษตามสถานที่ต่างๆจนพบพระองค์บำเพ็ญเพียรจึงอยู่คอยปรนิบัติรับใช้ โดยหวังว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรดพระมหาบุรุษต้องการแสวงหาหนทางตรัสรู้จึงทรงทรมานตนเองตามคตินิยมของพวกนักบวชเป็นสามวาระวาระที่หนึ่งทรงใช้ฟันกดฟัน ใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้นัน่นจนเหงื่อไหลโสมได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเหมือนมีผู้มาบีบคอไวน้นั่นครั้นเห็นว่าไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สองทรงกลั้นลมหายใจเข้าออกให้เดินไม่สะดวกจนเกิดเสียงอู้ในช่องหูทั้งสองปวดพระศีนเสียดท้องและร้อนในพระวรากายอย่างยิ่งแม้จะทุกข์ทรมานอย่างหนักแต่พระองค์ก็ไม่ได้ย่อทอ้อครั้นเห็นว่านี่ก็ไม่ใช่หนทางตรัสรู้จึงเปลี่ยนวิธีอื่นต่อไป วาระที่สามทรงอดอาหารจนสู้ผอมเหี่ยวแห้งผิวพันธุ์เศร้าหมองกระดูกและเส้นเอ็นปรากฏที่พระวรกายมีพระกำลังถดถอยอิดโรยทนทุกทรมานอย่างแรงกล้าพอรูปพระวรกายก็มีเส้นพระโลมาติดมาด้วยเรากระทำทุกขกริิยยาทรมานร่างกาย จนแม้ผู้อื่นก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้วเหตุใดจึงไม่บรรลุพระโพธิญาณหรือว่าหนทางนี้จะไม่ใช่ทางตรัสรู้พระมหาบุรุษกำลังคลุ่นคิดวิตกถึงหนทางตรัสรู้เราจะช่วยยังไงดีนะ อ,อ่าต้องใช้วิธีนี้ เสียงพินนั้นสายหนึ่งขึงตึงไปพอดีดหน่อยก็ขาดสายหนึ่งหย่อนเกินไปพอดีดเสียงก็ไม่กังวานสายหนึ่งไม่ตึงไม่หย่อนพอปานกลางพอดีดก็บันเกิดเสียงไพเราะก้องกังวานอ้การปฏิบัติตามทางสายกลางนั่นเองคือหนทางแห่งการตรัสรู้บรรลุพระโพธิญาณแต่ว่า สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตตามทางสายกลางได้แน่เจ้าชายสิตธถะที่พวกเรายกย่องให้เป็นมหาบุรุษบำเพ็ญเพียรทรมานร่างกายมานานตั้งหกปี ยังไม่สามารถตรัสรู้ได้มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียรสะละฮะหันไปสวยพระกาหารอีกจะตรัสรู้ได้ยังไงนั่นนะสิท่านโกนทัญญะท่านอาวุโสที่สุดในหมู่พวกเราเห็นสมควรว่าจะทำยังไงดีละ่ะถ้าเป็นอย่างเนี้จะมาเฝ้าพระนิบัติก็ร้ายประโยชน์พวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ